อายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ TheGreat สุดยอดนักคิด ตามคุณน็อตและคุณแกรน ไปยังดินแดนของคนรักช็อกโกแลต อย่าง Cocoa Valley ที่ใช้โกโก้กว่าปีละ ห้า ตัน แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุดเจ๋ง สร้างยอดขายกว่าปีละ สอง ล้านบาท
อ่ะอันนี้คือเนื้อใช่ไหมคุณพี่
เนื้อค่ะ
เคยกินเปลือกมากเลย
อุ้ย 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 ทำไงอ่ะ
และตามคุณน็อตกับคุณเจมส์ไปสัมผัสเสน่ห์ของชุมชนบ้านปางงุ้น ที่นำไม้สักในชุมชนมาต่อยอดเป็นเฟอร์นิเจอร์ จนสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนปีละ หก ล้านบาท
หรอแล้วไม้สักกี่ปีถึงเอามาแปรรูปได้ครับ
อ่าแปรรูปถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์นี่ประมาณ ห้าสิบ ปีครับ
ห้าสิบปี
ห้าสิบปีผมไปปลูกไม้สักรอเลยนะตอนเนี้ย
ถูกโฉลกกับเรา จริงป่ะ
ผมรอลูกผมเนี่ยห้าสิบเนี่ยเนี่ยรวยแล้วรวยแล้ว
อีกห้าสิบปีจะ หวังว่าจะอยู่ถึงใช่ไหม
รวยแล้วผมต้องอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงแต่ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า
อยู่อยู่ถึงนะ
อายุน้อยร้อยล้าน เสาร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เก้าโมงสิบนาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม